สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับคลิปนี้เรายังอยู่กันที่บ่อราคา แปดพัน บาทนะครับ ก็เป็นตอนที่สองนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราลากอวนไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสูบแห้งแล้วก็จะเอาปลาที่เหลือออกครับ โอเคสตาร์ทได้เลย ปลามีเยอะอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยใหญ่นะครับ เออ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับรอบนี้เราเปลี่ยนจากอวนมาเป็นผ้าฟ้านะครับเป็นตะข่าย โอ้โอ้ โอ้ จับไม่ได้ ดึงแบบระยะสั้นๆครับ โอ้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 เยอะ โอ้ ขนาดแค่ผ้าฟ้าแล้วเนี่ย
รอบนี้ตัวใหญ่
เออ
อันนี้ดีกว่า
ไอ้ที่ใช้อวนนี่เราลากไกลไงเนาะมันนานด้วยก็เลยแบบ
เออ
ปลาตัวใหญ่มันออกได้หมดอะ
ใหญ่ก็ใหญ่ด้วย
เทใส่แล้วก็ล้างเอาก็ได้
นี่
ยังไงก็ได้โอ้ ไซส์สวยครับไซส์ที่เราจะ ขายให้เขาซื้อกินนะครับ
จับใส่ไม่ดีเหรอ
นี่ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ ใหญ่ขึ้นมากว่ารอบเมื่อกี้ครับ
ก็โอ้ยใหญ่
นี่กระโห เพนตะเพน โอ้ หอยเลยอะ
มีรู้ไหม
เรียกอะไรหอยกาบเหรอไม่รู้อะไรไม่รู้ โอ้แจ่มเด้อแจ่มเด้อ ละ จัดการเลย เออได้แล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปลาอะไร โอ้ปลาในทอง แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่อะไม่ถึงโลครับน่าจะประมาณครึ่งโล แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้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  เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อย
ขึ้นข้างล่าง
โอ้โอ้โอ้โดดโดดโดดโอ้
เฮ้ย ไปหมดแล้ว
ได้กี่ตัว
ออกไปหมดแล้วมันลอย
ได้ สักตัว
มีใบไม้มันลอย
อาจจะต้องเอานี้ไปใส่กระชังก่อนปลา
ตะเพียนไหน
เออแต่เพียงน้อยก็เอาไป อืม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตามพ่อไปครับโอ้ปลาซิว
โอ้อายุ
ไปดูกัน นี่ครับ อืม อืม โอ้ เยอะครับปลาเยอะ โอ้โอ้โอ้ ปลาโดดปลาโดดโอ้เข้าอยู่เข้าอยู่ เออเออ เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ไหลอยู่ไหลอยู่ นี่ครับ
เงินจัน
อืมมันจัน แล้วก็มีปลานิลด้วยครับ
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
อ๋อเห็นละ ไอ้พวกตัวเล็กๆนี่พ่อค้าเราจะซื้อไปปล่อยบ่อที่เขาประมูลไว้นะครับ โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่อยู่เนอะ นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นจะลงน้ำแล้วจะลงน้ำแล้ว โอ้ทันอยู่ครับ ทันอยู่เด้อทันอยู่เด้อ ทันอยู่ครับ นี่ สายสวยๆเลยโอ้ ครึ่งโลมีอยู่ครับตัวนี้ อืม อะไร จริงๆเวลาน้ำใกล้แห้งนี่ตรงหัวกะโหลกนี่คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าปลามันจะโดดไปโดดมาครับ โอ้นี่ มือเปล่ายังได้อะนี่ เออแจมๆ บ่อนี้ปลาแน่นนะปลาแน่น ถ้ารอแห้งแล้วก็จับทีเดียวนี่เดี๋ยว จับไม่ไหวครับเดี๋ยวมันจับไม่หมดถ้าแห้งแล้วเดี๋ยวมันตาย
อยู่ตรงนั้นก่อน มัน
โอ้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 โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วโอ้โห โอ้เยอะครับ โอ้ยมัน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  ปลาโถเด้า มานี่เด้อมานี่เด้อ <laughs> ไอ้ไซ
โอ้มีปรากฏด้วย
เออปรากฏด้วย อะด้วยปลานิลที่มันตัวใหญ่หน่อยอะถ้าไอ้นกไม่เอาเราก็ไปขายที่บ้านเนาะขายได้อยู่เนี่ย
อืม ได้อยู่
ห้าสิบบาทได้เนี่ย หกสิบก็ยังได้เลยบางตัวนี่
นี่ห้าสิบได้อยู่ อืม
อืมนี่โอ้โห
ไม่ใช่ตัวเล็กนะ
ดูตัวใหญ่นั่นหน่อย
ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย
นี่ไซส์นี้ได้โลละหกสิบเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เล็กนะครับเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ก็มี อืม
โอ้แจมแจมแจม
อืม อืม
โอ้เยอะ
อืม
หลากหลายเลยครับปลาหลากชนิด
เดี๋ยวให้กลับไป
ท่านที่หนึ่งมานะ ท่านที่หนึ่งพี่เมย์ น้องสาวมานี่ พี่ทูนอีกพี่ทูนพี่ทูน ไซโลทั้งนั้นนะพี่ทูนนี่ ปลาโทษนี่ครับปลา โดยเฉพาะฝั่งนู้นนะครับโคตรเยอะ เออแจ่มๆเลยเนี่ย ปลาโทษ เต็มเลย
นี่
โอ้ไหน เกือบโลครับตัวนี้ตัวใหญ่ แจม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 
ผมว่าผมคุยที่ไหนอยู่
เออนี่ จับยังไงก็ได้จับยังไงก็โดนปลาโคตรแน่นจริงๆบ่อนี้ ปลาใหญ่ก็มีอยู่เนอะปลาใหญ่ก็มีอยู่
อืมโอ้
อะไรด้วย
โอ้
ตัวใหญ่เหรอ
โอ้ ไม่ใหญ่มากแต่
โอ้แจมอยู่แจมอยู่ปลานิลแจมอยู่
ตรงนี้คนเนาะ
ใส่ขายได้ครับ โอ้ สุดยอดเนอะสุดยอด
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ได้แล้วพันไซส์สวย
โอ้โห
ตาโห่ไม่ถึงโลครับไม่ถึงโลไม่ถึงครึ่งโลด้วยซ้ำ ยังไม่ใหญ่ยังไม่ทันใหญ่นะ บ่อ แปดพัน บาทถึงแม้ว่าปลาจะไม่ใหญ่แต่ผมว่าคุ้มครับ ขายได้หมดนะครับขายได้หมด แต่ตัวเล็กตัวใหญ่ขายได้หมดครับ โอ้โห ไอ้นมนี่จุใจวันเนี้ย เออไซส์สวยไซส์สวย อยากจับเหมือนกันแต่จับไม่ได้ นี่ครับพี่ชายได้เฮ้ยนี่ปลาในเหรอ
ข้างใน
ปลาในปลานิลสองตัว โอ้ยจับไม่ได้มือเดียว นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ย ตามไปดูครับนี่ปลาโคตรเยอะ โอ้โห ที่เห็นนี่ปลาหมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับปลาไม่ใหญ่ก็ขายได้ จะซื้อไปปล่อยครับ ปอดโทปอดโทปอดโท
นี่อะไร
จับทีละสองตัวได้เลยอ่ะ ตัวนี้ปลาในใช่ไหม
ใช่
ออกเขียวๆเหลืองๆอืออือ ปลานิลก็ไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่เนอะใหญ่อยู่เนอะ ครึ่งโลขึ้นก็มีหลายสิบอะหลายสิบโลอยู่ โอ้ตัวนั้นจะตายแล้ว หลานชายฉายเดี่ยวเลยครับทางนู้น ปลาเยอะปลาแน่นจริงๆ โอ้ปลาในครับผมขอจับบ้าง โอ้ สุดยอดจะเต็มอีกแล้วแป๊บๆอ่ะ อือนี่ครับแจ่มๆ ต้องเอาไปเก็บแล้วนะครับปลาแน่นละ ยี่สิบสามสิบโลครับนี่ เพราะว่าในกระชังตอนนี้น่าจะสองร้อยเกือบสามร้อยโลแล้วนะครับ โอ้
โอ้โห ซ่อนเมื่อไหร่ ใหญ่
แม่น่าจะได้หอยไม่ต่ำกว่าสิบห้าโลแล้วครับ สิบโลสิบห้าโลน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูที่กระชังครับ น่าจะแน่นมากตอนนี้
ปลาอย่างบล่ำเลยครับ
มีทุกอย่างเลยครับ ปลานิลนวลจันทร์ปลานิลปลานวลจันทร์ปลาในตะเพียน กระโห เก็บตกปลาที่เหลือกันต่อครับ น่าจะพอมีพวกปลาช่อนปลาบูอยู่มั้ง เอานั่นได้แล้วปลาช่อนใส่ไหนอะใส่เนี่ยเหรอ อ่านี่มีปลาบูตัวหนึ่ง
สามตัว
อือ อือ เก็บตกครับเก็บตก น่าจะพอมีหลงเหลืออยู่ ไปไหนละ ได้แล้วครับเออหลุด โอ้ตัวนี้ มีอยู่เนอะครึ่งโล ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลนะ หกเจ็ดขีด อะไรอ่ะพี่ชัยก็ได้เหรอ เออสายงาม สายนี้ขายดีครับ เบาเท่านี่เดือนหนึ่งได้เป็นอะไรกะห้าหกแสนอะสตังค์จาก YouTube อะ ครับ ที่นี่น่าจะเป็น ที่สุดท้ายโอ้ยปลาอะไร ไซส์สวยอยู่เนอะ นี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าจะมีปลาช่อนจะเจอปลาช่อนก็น่าจะเจอที่นี่แหละครับ อืม นั้นโอ้ยนั่นไงนั่นไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เห็นแต่หัว
สอดได้สอดดีอ่ะ
ได้ไหม
ตุ้มมึงอ่ะตุ้มอ่ะ
เออเรียบร้อยใช้สุ่มนี้เรียบร้อย เอออยู่ในนั้นแหละ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ โอ้เกือบโล <laughs> อืม ลงอ่ะ โอ้ โอ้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 ออกมาแล้วไซส์สวยไซส์สวย
โดนต่อ
โอเค
โอ้นี่ไง
อะไร ตัวใหญ่เหรอ
ไซโล นี่
ไหนโอ้
นี่
เออ เกือบโลเกือบโล เออนั่นไงออกมาละ เออลงไปแล้วลงไปแล้วครับลงไปแล้วโอ้ ยังไงก็เสร็จยังไงก็เสร็จ แหม เออได้แล้วครับเกือบโล สายสวยสายสวยอืม
อ้วนเลย
คุ้มค่าหนอฟันหนอ
ครับ <laughs>
ฟันนี่มันได้ทำได้กินมันได้เนี่ย โซ่นี่ฉลาด
โอ้นี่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 ตีตีตีตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นี่
ชอบอย่าง
สองตัวมั้งนี่ ไม่แน่ใจจับหนึ่งตัวก่อน ใช่ใช่ใช่มีสองตัวนั่นไงโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลานชายได้แล้วครับ เออ
เนี่ยต้องดูดี
ไม่ค่อยไม่ค่อยอ้วนแต่น่าจะได้ครึ่งโลอยู่ พี่ชาย นู่นครับนู่นแล้วพุ่งตามไปแล้ว <laughs> เออ เสร็จเลยแบบนี้เสร็จเลย สายสวยๆครับอืม
ๆสอนนักคนดีอ่ะ
โอ้ก็โห
ค่อยๆจับมันเด้อดูมัน
เบาเบาสุดแล้วครับ
เขาโคตรโคตรจานแข็งแรงมา
โอ้ปลาปลาในก็ใส่ไปได้นะ
ใส่ใส่มาเลย
เพราะว่า
พอแล้วยกพอแล้วอู้ใหญ่ไปอยู่ในนบใหญ่
เพราะว่า
ใหญ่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 บิ๊กใหญ่
ใหญ่
ต่อต่อจับก็
แต่ไปซื้อกันตัวห้าบาท
จาน
ตัวนั้น
มัน
เดียวก็ฮะก็นี่มาเท
เหมาตัวนั้นเหมา
อันนั้นไหวละ
ใส่ละ
ตัวนั้นได้ได้ตัวร้อยร้อยกันนะเออนับไป
นะตัวตัวนี้ไหวละ เออนั่นไหวละ
อ่าอันไหนไม่ได้เอาออก
ไหวละ ไม่ไหวละ
โอ้
ตัวแข็งแรง
อู้แข็งแรงอู้อู้ เอามันติดมันดิดทั้งพื้นนั่น
เออชี้ได้ชี้ได้ชี้เลยครับ <laughs> ไม่เห็นอ่ะ
อดีตขึ้นขึ้นเนาะ
เขาเขาไปปล่อยอ่ะ ผมกำนี่เมาอันนี้ครับใกล้อย่างแห้งเอาไว้ตีเลยตีมันตัวน้อยๆนะมันจะแข็งแรงเลย
เออนั่นรถแข็งแรงพดแต่รถ
ครับ
โอ้ โอ้
กระโดดออกซ้ายเลยพี่เฮ้ยแข็งแรงเห็นเนาะ
โอ้ยังบลับเหลือแน่
โอ้
ก็เหลือมันแน่อยู่นั่นน่ะ
แต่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 
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เออ
นี่แต่แต่
ตัวนั้นออกกำตัวขันออกกำเออ
เอ้ยผมมอ
เออ
เอาเอาเอามาจังก่อนมา
ผมบอดี้เลย
เอามาเอาออกมา
เอาปล่อยแล้ว
เออ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวจับที่เกาพี่ไม้ละ
ไม่รอดละ
หลอดละ
เอาเอาออกมาก่อนมาเดี๋ยวปล่อยถังก่อนมา
โอ้
เออ
เออนะ
เอามาต้น
หน่อยก็
กี่ตัวแล้วนะครับ
ไอ้ตะกี้ตะกร้ามันมีโลหกเลยเนอะ ไม่ใช่โลเก้านะไม่ใช่
เดี๋ยวกันหาต่อกัน
เริ่มเป็นยังเป็นยัง
โลแปดนะ
หักเอามามาเอา
ห้าโลไปก่อนไปก่อน ไปก่อนจะตายจะตายจะตายไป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 
ห้าจุดหนึ่งห้าจุดหนึ่ง
แต่เพนเดี๋ยวไอ้คาดเอาอยู่เดี๋ยวตีเหลือเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวโปรแกรมก็จะมาอยู่นะใจเย็นไอ้นมไอ้นมจะมาอยู่
ใช่ครับ อ๋อ
ต้องกลัวเดี๋ยวมันถึงเหมาหมดละ
ตอนน้อยเขาก็เพิ่มราคาเนาะ
อืมมันถึงเหมาหมดละผาซอยมันสอบไอ้นมอ่ะ
ครับ
เอ๊ะคนในคนในทองไปไหนอะ
ปัส
เดี๋ยวลงในไฟลงไฟเนี่ย
อาทีนั้น ปลาในน้อยไม่ใช่เหรอ
ปล่อยฟ้า
นั่น
ลงทำ
ตอนนั้นอยู่ป้อก็โหเลยละ
มาก็มาเอาหัวในก็ได้ก็ได้ แต่ในมันขินมุดแต่ มุดปืนว่ะ
เออ
เอาเนาะพอเนาะ
มาได้ยุติอ๋อยุติกับคนหายอ๋อ
หมดเนาะ
น่าจะอยู่ทางนี้นะ
เอาพอก่อนเนาะเดี๋ยวปลาเขาจะตายบิ๊กพอละ
อ๋อ
เนี้ย เอา
สายสวยจะสาย
ได้เก่งแล้วหมดไปกันลูก
ปลาในสีทองก็เยอะสิ นี่นึกออกปลาในอ่ะ
กินได้ ปนไหนเนี่ยมันดีเนี่ย
นี่นี่นี่ ปลาในปลาใน
หกกึ่ง
ปลาไหลตัวใหญ่ไป
อะไรอะไร ฮะนู่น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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โอ้นู่นสองตัวเลยครับโอ้โห คนละตัวเลย ตัวใหญ่ซะด้วย เออ โอ้แจมแจมแจม ปลาไหลนี่เอาครับ เอาก่อนนี่
โอ้ย มันโผล่มาแบบ
เสือ เสือครับ เสือครับเสือวันนี้ไม่ได้มา อยู่บ้านเบื่อไหม นี่นะครับส่วนที่เราขายไม่หมดเราก็ เอามาปล่อยในบ่อของเรานะครับอันนี้มี ปลาตะเพียนกับนวลจันทร์นะครับ
จับไว้จับไว้จับไว้ เราลงไป
อันนี้เป็นบ่อที่เราเช่าไว้นะครับ
อ๋อไปเลย
เอาออกไปเร็ว ให้มันปรับตัวแป๊บหนึ่ง กำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นปลาในครับ
โอ้โห
ปลาในนี่แข็งแรงทุกตัวครับ อืม เอาออกไปเร็ว ออกไปสู่อิสรภาพ นี่เราทำป้ายไว้นะครับ
ดีเลย
มีอยู่สองตัวครับที่หงายท้อง ตัวอื่นเริ่มชินแล้วก็เริ่ม ว่ายไปแล้วนะครับ
นี่ก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่
ปลายปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าว่ากันครับบ่อนี้ ปลาเพียบ
นั่น
เสือ เสือกลับบ้านมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเสือมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว